พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธชินราชพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามเด่นสง่าที่สุดในประเทศไทยปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสำริดศิลปะสุโขทัยเป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ แล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระสุพรรณกัลยาแล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงว่านโมตัสสะจบสามหน แล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้วทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลังทักษิโณทก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมีสถาปัตยกรรมศิลปกรรมและประติมากรรมที่งดงามยิ่งถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัยและเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิมเนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยความว่า พ่อขุนศรีนาวนำถม ทรงสร้างพระทันตธาตุสุคนธเจดีย์ ส่วนในพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่าราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยกษัตริย์กรุงสุโขทัยรัชกาลที่หกแห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาได้ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านมีพระปรางอยู่กลางมีพระวิหารสี่ทิศมีพระระเบียงสองชั้นและทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารและในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ปัจจุบันพระเทพรัตนมุนีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา สองร้อยยี่สิบหก รูป ก่อนเสด็จกลับทรงโบกพระหัตถ์ทักทายราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทางเสด็จผ่าน ซึ่งราษฎรต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง และต่างปลื้มปิติที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารเส